ไบร์ท วชิรวิชญ์สร้างปรากฏการณ์ใหม่ โลดแล่นบนลานบาส NBA Celebrity Game ศิลปินหนุ่มสุดฮอตไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารีหรือ BRIGHT สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงและกีฬาไปทั่วโลกอีกครั้งด้วยการปรากฏตัวอย่างยิ่งใหญ่ใน NBA Legends Celebrity Game Presented by Sands China ณ The Venetian Arena มาเก๊าเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาการปรากฏตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การร่วมงานเฉยๆ แต่เป็นการลงสนามแข่งขันบาสเกตบอลอย่างเต็มตัวร่วมกับตำนานนักบาสเกตบอล NBA ระดับโลกและเหล่าซูเปอร์สตาร์สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมกว่า 10,000 คนและกระแสตอบรับอย่างล้นหลามบนโลกโซเชียลความสำเร็จครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านของไบร์ทไม่ใช่แค่ความโดดเด่นทางการแสดงแต่ยังมีความสามารถด้านกีฬาที่น่าทึ่งและความมุ่งมั่นในการฝึกฝนอย่างหนักจนสามารถก้าวไปสู่เวทีระดับโลกได้การร่วมงานครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการแข่งขันมันคือการสร้างแรงบันดาลใจและเป็นการเปิดประตูสู่ความร่วมมือทางวัฒนธรรมและกีฬาระหว่างประเทศที่น่าจับตามอง ไบร์ท วชิรวิชญ์ท้าทายขีดจำกัดพิสูจน์ความสามารถบนลานบาส ไบร์ทได้เข้าร่วมทีมไฟเออร์โดยลงเล่นอย่างเต็มที่โชว์ทักษะและความแข็งแกร่งที่สะสมมาจากการฝึกซ้อมอย่างหนักนานหลายเดือนความสามารถของเขาได้รับเสียงเชียร์และชื่นชมอย่างมากจากผู้ชมทั้งในสนามและทางออนไลน์การที่ไบร์ทสามารถเข้าร่วมการแข่งขันระดับนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่โดดเด่นและความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้งนอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์กับบุคคลสำคัญในวงการกีฬาและบันเทิงระดับโลกซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสใหม่ๆในอนาคตมุมมองของชาวเน็ตบางส่วน คาดการณ์ว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการก้าวสู่วงการกีฬาอย่างเต็มตัวของไบร์ทและอาจมีการร่วมงานหรือการสนับสนุนจากแบรนด์กีฬาระดับโลกตามมาในอนาคต ความร่วมมือระดับโลกเปิดมิติใหม่ความสัมพันธ์ไทยต่างประเทศ การแข่งขัน NBA Legends Celebrity Game ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขันกีฬาแต่ยังเป็นการรวมตัวของเหล่าซูเปอร์สตาร์จากทั่วโลกรวมถึงไบร์ท วชิรวิชญ์ตัวแทนจากประเทศไทยการมีส่วนร่วมของไบร์ทจึงเป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทยบนเวทีระดับโลกส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศต่างๆและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มมองว่านี่คือการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาดและการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศอย่างชาญฉลาดโดยใช้ความนิยมของไบร์ทเป็นสะพานเชื่อมโยงไปสู่กลุ่มเป้าหมายที่กว้างขึ้น และสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมทั่วโลกซึ่งอาจนำไปสู่การลงทุนการท่องเที่ยวและความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศมากขึ้นในอนาคต สรุป การเข้าร่วมแข่งขัน NBA Legends Celebrity Game ของไบร์ท วชิรวิชญ์เป็นปรากฏการณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจและสร้างความประทับใจให้กับผู้คนทั่วโลกไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านของเขาแต่ยังเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆทั้งในด้านการแสดงและกีฬารวมถึงการส่งเสริมภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความสำเร็จครั้งนี้จึงเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถของคนไทยบนเวทีระดับโลก